การไหว้ตรุษจีน ไหว้แต่ละประเภทต้องใช้ธูปกี่ดอก 1. ไหว้ศาลเจ้าที่ หรือตี่จูเอีย ใช้ธูป5ดอก ในบางกรณีอาจจุดธูป7ดอก โดยปักที่กระถางธูป ตี่จูเอีย5ดอก ปักที่ประตูหน้าบ้านด้านซ้ายและขวา ด้านละ1ดอก เพื่อเสริมสิริมงคล และป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าสู่บ้าน 2. ไหว้บรรพบุรุษใช้ธูป3ดอก 3. ไหว้ผีไร้ญาติใช้ธูป1ดอก 4. ไหว้เทพเจ้าโชคลาภไฉซิงเอีย ใช้ธูป3ดอก 5ดอกหรือ9ดอกก็ได้ ธูป3ดอก เน้นด้านโชคลาภและเงินทองโดยเฉพาะ ธูป5ดอก ขอพรครอบคลุมทั้งโชคลาภ สุขภาพการงานและชีวิต ธูป9ดอก ขอพรให้ครบทุกด้าน เหมาะสำหรับการไหว้ในโอกาสสำคัญ เช่นตรุษจีนหรือการเริ่มต้นธุรกิจ การเลือกใช้จำนวนธูปที่เหมาะสม เป็นการแสดงถึงความเคารพและความตั้งใจ ในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ ตามธรรมเนียมของชาวจีน